สวัสดีค่ะ น้องปู
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พี่ปูดเป็นยังไงบ้างคะ
โอ้ยดีใจจังเลยนะคะ วันนี้ได้มาสัมภาษณ์น้องปูให้กับเพื่อนๆฟังนะคะ
ดีใจมากๆเลย ได้ค่ะ
ที่บุตรเลือกที่พี่เลือกตัดสินใจที่อยากจะแบบสัมภาษณ์น้องปูเนี่ยเพราะว่าติดตามน้องปูมาสักพักแล้วเราก็รู้สึกว่าเป็นคนที่น่าชื่นชมมากเลยนะคะ
ค่ะ
คือมีรูปร่างที่
ขอบคุณค่ะพี่บุตร
ลีนเปลี่ยนแปลงอย่างชัดเจนมากๆ มีกล้ามเนื้อทั้งๆที่แบบเป็นวีแกนบุตรก็เลยอยากจะสัมภาษณ์น้องปูค่ะ เพื่อเป็นแนวทางและเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนไทยเราอะค่ะ ผู้หญิงเรานะคะ ให้ดูแลสุขภาพอย่างถูกวิธีนะคะ
ค่ะ
ก่อนอื่นนะคะ น้องน้องปู
ค่ะ
น้องปูช่วยแนะนำตัวนิดนึงค่ะ
ปูเป็นอาชีพแอร์โฮสเตสค่ะอายุสามสิบสองปีค่ะแล้วก็เริ่มออกกำลังกายมาประมาณห้าหกปีแล้วค่ะพี่บุตร
อะไรเป็นแรงบันดาลใจให้น้องปูเปลี่ยนมาเป็นวีแกนคะ
แรงบันดาลใจเลยจริงๆเริ่มจากการอ่านเรื่องฮอร์โมนมาเยอะเมื่อเมื่อประมาณสองปีที่แล้วแต่ว่าสองปีที่แล้วเปลี่ยนแบบไม่ได้เครียดมากก็คือเปลี่ยนด้วยไอเดีย plant based เลยค่ะก็ชอบไอเดียมากแล้วก็เปลี่ยนมาทานวีแกนเลยเมื่อประมาณปีสองพันสิบเก้าเพราะว่าป่วยแล้วก็อ่านเรื่องอาหารอีกค่ะ
อืม
แล้วก็เลยเปลี่ยนตัดมาเป็นวีแกนหยุดทานยาจากหมอเปลี่ยนมาเป็นวีแกนสามเดือนแล้วก็หายจากโรคภูมิ
การที่เราย้ายที่พักประจำอย่างนี้มันไม่เป็นอุปสรรคเหรอคะ
ไม่เลยค่ะเพราะว่าเวลาที่เราไปค้างที่อื่นเราก็จะมีซูเปอร์มาร์เก็ตเสร็จแล้วทีเนี้ยในซูเปอร์มาร์เก็ตมันก็จะมีของที่หาได้ง่ายๆอย่างเช่นพวกฮูมูส ผักสลัดถั่วกระป๋องอะไรอย่างเงี้ยค่ะเวลาที่ปูไปค้างที่อื่นก็จะมีแบบทานถั่วกระป๋องเยอะค่ะพี่บุตรเวลาที่เอาอาหารไปทานเองไม่ได้
เป็นวีแกนมานานกี่ปีแล้วคะ
ประมาณปีหนึ่งค่ะถ้าเปลี่ยนเป็นวีแกนเลยก็ประมาณปีหนึ่ง
ประมาณปีหนึ่ง เรา plant based คือลดเนื้อสัตว์
สองปี
สองปี
ใช่
ความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นอย่างชัดเจนก็คือเรื่องภูมิแพ้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นอกเหนือจากนี้มีอะไรไหมคะ
ใช่ค่ะ หลังจากที่ปูเปลี่ยนมาทานวีแกนเลยคือไม่ทานแม้กระทั่งปลาหรือว่าอะไรอย่างนี้เลยอะค่ะเพราะว่าร่างกายปูอะลีนขึ้นแต่ว่าหลังจากพอทานวีแกนคนก็จะชอบถามว่าปูเอาโปรตีนมาจากไหน
อืม
กล้ามหายไหมแต่ว่าสิ่งที่ปูเห็นได้ด้วยตัวเองก็คือปูไม่ได้วัดจากเครื่องวัดหรือโรงพยาบาลอะไรอย่างนี้นะคะแต่ว่ามันก็มีรูปถ่ายที่กล้ามชัดมาก แล้วก็ แล้วก็ลีนตลอดเวลาเลยโดยที่ไม่ได้ควบปูไม่ได้ควบคุมอาหารนะคะพี่ปุตคือปูทำ fasting แต่ว่าปูจะทานแบบที่ปูอยากทานเลยค่ะคือปูทานแป้งเยอะมากทานผลไม้เยอะมากเพราะว่าคนส่วนใหญ่จะถามว่าทานผลไม้แล้วไม่อ้วนหรอทานแป้งแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เหตุผลที่ปูปูร้อนไปพี่เดาไม่น่ายากพี่คุยกับยาดามาค่อนข้างเยอะก็น่าจะเป็นเพราะว่าฟาส
ค่ะ
แล้วก็
เป็นเพราะอาหาร
ออกกำลังกายออกกำลังกายเป็นแนวเวทด้วยใช่ไหมคะ
ปูออกกำลังกายปูเคยออกกำลังกายหนักเมื่อช่วงห้าปีที่แล้วอันนั้นคือหนักหนักที่แบบหนักมากหนักหนักแบบที่เอ่อตัวเองก็นอนไม่หลับแล้วก็ไม่ทราบสาเหตุว่าเพราะอะไรด้วยค่ะพี่บุตรตอนนั้นนะปูเคยทำทุกอย่างเลยค่ะเคยทานยาวิธีที่ทำให้นอนหลับก็คือมานั่งสมาธิแล้วก็หายปัญหานอนหลับเลยค่ะพี่บุตร
อ่า ค่ะ อืมตอนนี้ปัจจุบันเนี้ยที่เราเรารู้สึกว่าเราสมดุลสุดใช่ไหมคะประจำเดือนปกติทุกอย่างปกติ
ประจำเดือนปกติทุกอย่างปกติใช่ค่ะแต่ว่าต้องพยายามทานอาหารให้เลื่อนขึ้นมาให้เช้าขึ้นค่ะพี่บุตรเพราะว่าปูรู้สึกว่าเวลาที่ทานอาหารตอนมื้อเย็นที่เป็นหลังจากประมาณสี่ห้าโมงคือปูจะทานอยู่ประมาณสองชั่วโมงค่อนข้างเยอะนิดนึงแต่ว่าพอเราทานช่วงเย็นนะคะปูรู้สึกว่าจะย่อยช้า
สดชื่นมีแรง ครบ อ่า ค่ะ
แต่ว่าเสร็จแล้วทีเนี้ยการทานอาหารของปูคือทานอาหารหลังออกกำลังกายปูก็เลยต้องเหมือนแบบเลื่อนทุกอย่างขึ้นมาก็ต้องพยายามนิดนึงการทานวันละมื้อมีประโยชน์ตรงที่เราไม่ต้องกังวลเรื่องอาหารมากอะค่ะพี่บุตรเพราะว่าเมื่อก่อนตอนที่ปูเริ่มเวทใหม่ๆปูทานวันละหกมื้อคือมันทำให้ติดการทานอาหารตลอดเวลาไปเลยอยู่นานเหมือนกันนะคะพี่บุตร
อืม
เสร็จแล้วทีนี้พอมาเริ่ม fast อุยตอนนั้นยากเหมือนกันค่ะแต่ว่าเริ่ม fast จากแปดชั่วโมงลดมาเป็นหกชั่วโมงแล้วก็มาเป็นสี่ชั่วโมงแต่ปูรู้สึกว่าจากสี่ชั่วโมงอะค่ะมันเหมือนวันละมื้ออยู่แล้วเพราะว่าจากผลไม้มาเป็นอาหารมันก็ประมาณครึ่งชั่วโมงปูก็เลยหลังจากสองชั่วโมงเราก็ยังอิ่มอยู่เราก็ยังไม่อยากทานอะไรก็เลยลดมาเป็นวันละมื้อค่ะ
อ่าโอเค
อืมใช่
ตอนนี้วันละมื้อแล้วออกกำลังกายสัปดาห์ละกี่ครั้งกี่ชั่วโมงคะ
ออกกำลังกายสัปดาห์ละจริงๆแรกแค่ประมาณสี่ครั้งค่ะเอาที่ได้นับว่าออกกำลังกายนะคะประมาณสัปดาห์ละสี่ครั้งครั้งละประมาณหนึ่งชั่วโมงค่ะไม่เกิน
อ่าแล้วเป็นกีฬาประเภทอะไรคะ
เฉพาะ weight เฉพาะ weight training ค่ะปูไม่ได้
เฉพาะเวท
cardio ไม่ได้ทำอะไร
อยากรู้ละว่า มื้ออาหาร
ค่ะ
what you eat in a day เนี่ยเป็นยังไงบ้างคะเอาวันที่ออกกำลังกายก่อนก็ได้ค่ะ
วันที่ออกกำลังกายก็เป็นผลไม้เป็นน้ำปั่นผลไม้ก่อนหรือถ้าหาผลไม้สดได้ก็เป็นผลไม้สดแอปเปิลแตงโมอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็
ค่ะ
จะเริ่มมาเป็นอาหารอาหารบางวันถ้าจัดดีหน่อยแบบที่ปูแบบชอบมากเลยก็คือมีผักก่อนแล้วก็มาเป็นอาหารจานหลักแล้วก็เป็นขนมของปูอะมีแค่นี้เลยแต่ว่าปูจะทานปริมาณเยอะนิดนึงค่ะพี่บุ
อืม
แต่ว่าวันที่ไม่ได้ออกกำลังกายก็ทานเหมือนกันค่ะปูทานเหมือนกันเลยค่ะพี่บุตร
อ๋อทำเหมือนกันเลย
ใช่ค่ะก็คือ pattern จะเป็นอย่างนี้ทุกวันแต่ว่าบางวันที่ไม่ได้มีผลไม้ก็อาข้ามผลไม้ไปมาเป็นอาหารหรือว่าบางวันก็จะเป็นอาหารหลักๆแค่มื้อเดียวแล้วก็ไม่ได้มีขนมอะไรเยอะก็จะเป็นถั่วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมแล้วขับถ่ายดีไหมคะ
แล้วก็ ขับถ่ายขับถ่ายขับถ่ายดีมากเลยค่ะตั้งแต่เปลี่ยนมาเป็นตั้งแต่ plant based ก็ขับถ่ายดีขึ้นแล้วก็หลังจากที่เปลี่ยนมาเป็นวีแกนเลยยิ่งขับถ่ายดีมากๆเลยค่ะพี่บุตร
เรามาดู ยกตัวอย่างเป็นมื้อๆเลยได้ไหมคะ
มีแตงโมค่ะพอดีได้แตงโมมาจากตลาดแล้วก็แตงโมทานหลังออกกำลังกายแล้วสดชื่นค่ะแต่ว่าปูทานหมดไปก็แบบเหมือนครึ่งลูกเลยอะไรอย่างนี้นะคะพี่บุตรแล้วก็คือมีแตงโมแล้วก็อันที่สองก็เป็นข้าวกับผัดถั่วงอกใส่เห็ดแล้วก็ใส่ เอ่อเต้าหู้ค่ะ
อ่าค่ะ
แล้วก็มีกระเทียมกระเทียมอ่ะเมื่อก่อนเราก็จะผัดไปกับกับข้าวใช่ไหมคะแต่ปูรู้สึกว่าการเอากระเทียมมาทานแยกมันได้กลิ่นกระเทียมแล้วมันกับข้าวอร่อยกว่าหลังๆปูเลยเอากระเทียม้มาอบแล้วก็ค่อยทานกับอาหาร
โอ พี่จะลอกมันน่ากินมากอ่ะทำกับทานกับสลัดต้องอร่อยแน่นอนเลยค่ะ
ใช่ค่ะ
นะคะวันนี้ก็ดีมากเลยค่ะน้องปูแบบเป็นเป็นประโยชน์มากๆเลยนะคะวันนี้ก็คิดว่าน่าจะจบเท่านี้นะคะน้องปูมีอยากจะฝากอะไรให้กับเพื่อนๆไหมคะ
ค่ะ ปูอยากให้ทานพืชเยอะๆอะแล้วปูอยากให้หายสงสัยว่าเอ่อทานวีแกนแล้วสร้างกล้ามได้ไหมใช่ค่ะเพราะว่า
จะเอาโปรตีนจากไหน
คือเหมือนปาปูก็พยายามคิดโปรตีนให้แล้วก็จริงๆแล้วปูว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ในพืชเลยจริงๆแล้วมีโปรตีนแค่เราไม่เคยหาว่ามีโปรตีนไหมใช่ค่ะ
โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ขอบคุณน้องปูมากๆเลยนะคะ
โอเคขอบคุณมากๆค่ะพี่บุญ
ค่ะสำหรับเพื่อนๆนะคะถ้าเกิดใครมีคำถามอะไรนะคะก็สามารถคอมเมนต์มาถามได้นะคะแล้วก็ติดตามน้องปูได้นะคะที่
โชคดี
ไอ จี Fit with Plant
ฟิตฟิตแพลนค่ะฟิตฟิตแพลนจริงๆค่ะขอบคุณค่ะ
โอเคค่ะ เย้ แล้วเราเจอกันใหม่นะคะบ๊ายบายค่ะ
โอเคขอบคุณมากค่ะพี่บุญบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ